ລະດູການເຫັດປວກແລ້ວ บ่ต้องอาบน้ำเด้อ ฟ้าวส่วยหน้าฟ้าวไปหาเห็ดปวก <laughs> มื้อนี้เรามีนัดกับเด็กๆเนาะว่าสิไปเบิ่งเห็ดปวกบ่อนที่เคยได้ ไปแล้วไปพ้ออีหลีทุกคน เสียดายแต่มันออกบ่หลายปานใดเนาะ แต่มันก็ได้แกงหนึ่งเด้ทุกคน ได้หม้อหนึ่งเนาะ ดีแต่ว่าเขามากายมาแล้วเขาเขาบ่เห็นหั้นนะ เพราะว่ามันไปอยู่เบื้องสวนมันต้นของเราเองเนาะ พื้นที่ดินของเราเอง มันเคยออกเนาะทุกปี ทุกปีมันออก และปีนี้ก็เลยฮอดยามเห็ดปวกก็เลยไปเบิ่ง บ่ได้ไปไกลดอกเนาะ อยู่แถวข้างสวนไร่สวนนั่นสวนสวนแคมบ้านเราเอง โชคดีเนาะมีคนกายไปแล้วว่า อั่นส่องเบิ่งเห็ดปวกบ่อนนี้แหละ เราก็คิดโอ้คันออกบ่อนนั้นพอดีแหล้วเขาสิเอา บังเอิญว่าเขากายไปเลยบ่รู้ว่าเขาน่าจะบ่เห็นนั่นแหละเนาะ เราก็เลยมาเบิ่งตามหลังเขาหั้นแหละ คิดว่าโอ้คันมันมีมันก็ต้องมีต้องมีคนเอาหั้นแหละ แต่ว่าก็ยังบ่มีเนาะ ฟากนั้นมันสิเป็นสวนมันเราและฟากนี้นี่จะเป็นอั่นเดินโรงเรียนเนาะ ก็เลยได้ประมาณนี้ทุกคน นี่ได้ได้หลายเติบหั้นแหละหม้อหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ มีแต่ดอกจุ่มๆ โตบานๆนี่แม่นอีพ่อเด้อเลาเอามา เพราะว่าเลาไปหาทางอื่นมา แล้วเลาก็เอามาให้มาแกงใส่กัน เห็ดปวกนี่แม่นเห็ดปวกรอบสองเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านนี้เห็ดปวกออกประมาณสามรอบ แต่ว่าตอนนี้เป็นรอบสองมันก็สิหลายแหน่จักหน่อยเนาะ รอบทำอิฐหั้นแม่นบ่ได้กินพอดีเลย กินก็แม่นซื้อเนาะ แต่ว่าตัวนี้แม่นหาเอง นี่ได้หม้อหนึ่งทุกคน มีเห็ดเผิ้งนำเด้อ มีเห็ดเผิ้งที่ว่าอีพ่อเลาเก็บมาตั้งแต่ไร่อีกไร่หนึ่งเนาะ มีเห็ดเผิ้งประมาณสามสี่ดอกนี่แหละ หรือว่าเห็ดตับเต่าเนาะ คนไทยเขาเอิ้นว่าเห็ดตับเต่าเนาะ แกงใส่ผักไส่นำนี่ผักไส่ของเราเขียวเขียวงามๆ อันนี้ผักอีตู่เนาะสองสามยอดนี่แหละบ่หลายปานใด หลักๆก็แม่นผักไส่ ใส่หลายๆมันจั่งแซ่บมาน้ำนี่ก็บ่ทันได้อาบทุกคน
ได้เห็ดปวก
จัดกินแกงตอนเช้าเนาะทุกคนเนาะ โอ้ย กินแบบ อั่นอารมณ์ที่ว่าได้เห็ดปวกมาด้วยการหาเอง มาแกงโคตรแซ่บเลยทุกคน คือสิได้กินเบิดทุกคนแหละเนาะปีนี้ เพราะว่ามันเป็นรอบสอง ตั้งแต่หัวปีนี่ก็ได้แต่อิจฉาคนอื่นเนาะ เพราะว่าเขาได้หลายแต่เราหั้นหาบ่เก่ง ก็เลยบ่ได้กิน มารอบสองนี่บ่อนที่เคยออกเราก็ไปเอา เคยเคยได้ปีแล้วว่าซั้นซะ หว่างงวดหนึ่งหั้นมันบ่ออก มาออกงวดสองมาแต่งกินอยู่นอกเรือนเนาะทุกคน
ออก
เพราะว่าขี้ไฟนี่ก็เวลาฝนตกนี่ก็หอบเข้าในเรือน แต่ว่าเวลาแบบนี้บรรยากาศดีดีแบบอยู่กลางไร่เลยทุกคน เพราะว่าเรือนกับไร่นี่ก็ใกล้ใกล้กันเนาะ
อันนี้ก็
ผักไส่ของเราเด้อใส่หลายหลาย แต่มันก็บ่ได้ขมเดะทุกคน เพราะว่าบ่มีผักหยังแล้วแหละข้อยว่านี่เข้ากันกับเห็ดปวกเนาะ นี่มีเห็ดเผิ้งนำแหน่สามสี่ดอกนี่แหละเรียบร้อยแล้ว
เสร็จ
พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า โอ้ย ถ้วยบักใหญ่มีแต่ดอกจุ่มๆนะหั้นนี่ มีแต่ดอกจุ่มๆกับแจ่วเนาะ โอ้ย กินเข้ากันขนาดใดหั้นแจ่วแบบอิหยัง แจ่ว แจ่วพริกป่น เอ้ย แจ่วพริกป่นกับน้ำแกงเห็ดปวก